ผมอยากทราบว่ารักไม่มีพรมแดนแต่รักต้องมีศาสนา ทำไมมีแฟนที่เป็นมุสลิมจึงต้องเข้ารับอิสลาม
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เรื่องหนึ่งที่คนต่างศาสนิกมักจะถามคนมุสลิมนะครับว่าทำไม ใครที่จะแต่งงานกับคนมุสลิมด้วยกันจะต้องรับนับถือศาสนาอิสลามหรือว่าเป็นมุสลิมก่อน ซึ่งเรื่องนี้หลายคนมักจะ ไม่เข้าใจนะครับก็อยากจะ เรียนชี้แจงอธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่า เรื่องของความรักนะครับ มันเป็นเรื่องที่ดีดีกว่าการเกลียดกัน แล้วก็ในอิสลามถือว่า รักไม่มีพรมแดนแต่ว่ารักต้องมีศาสนานะครับเพราะว่า ศาสนาเนี่ยก็คือกฎกติกาของชีวิตถ้าหากว่า คนสองคนที่รักกันชอบกันแล้วก็จะมาอยู่ด้วยกันแต่ว่า ต่างฝ่ายต่างใช้กฎกติกาที่ต่างกันนะครับมันก็คงจะอลเวง ในอิสลามถือว่าเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นฐานของสังคม ถ้าว่าสังคมใดที่มีความอ่อนแอ นะครับมี ครอบครัว ที่ไม่สามารถจะไปด้วยกันได้นะครับสังคมนั้นไม่ช้าก็จะพังทลายในที่สุดดังนั้นก่อนที่จะแต่งงานกันนะครับหลังจากที่รักกันแล้วเนี่ยอิสลามจึง แนะนำว่าต้อง มีกฎกติกาในการใช้ชีวิตด้วยกันและกฎกติกาที่ดีที่สุดก็คือ ศาสนานะครับเพราะฉะนั้นอิสลาม จึงวางกฎอันแรกเอาไว้เลยว่าหากว่า รักกันแล้วจะอยู่ด้วยกันก็จะต้องมีความศรัทธาในศาสนาเดียวกันเสียก่อนหมายความว่ามีกติกาในการใช้ชีวิต ร่วมกันเสียก่อนนะครับหากจะเปรียบ ครอบครัวเหมือนสนามกีฬาหรือสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับเราก็ สามารถที่อธิบายได้ว่าการที่นักฟุตบอลทั้งสองทีมจะลงเล่นในสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับทั้งสองทีมฟุตบอลเนี่ยจะต้อง รู้กฎกติกา การเล่นฟุตบอลซะก่อนนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยเขาเล่นกันด้วยเท้าไม่ได้ใช้มือ ถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยนะครับไม่เคารพกติกาฟุตบอลหรือไม่ยอมใช้กฎกติกาฟุตบอล จะเอากฎกติการักบี้หรือบาสเกตบอลมาใช้นะครับ การเล่นฟุตบอล มันก็คงจะอลเวงแล้วคนที่ดูก็คงจะไม่สนุกด้วย อีกประการหนึ่งนะครับในการเล่นกีฬาใดๆก็แล้วแต่นอกจากสองฝ่ายนะครับที่ เล่นด้วยกันเนี่ยนะครับจะต้องรู้กฎกติการู้มารยาทแล้วก็จะต้องเคารพกรรมการด้วย แล้วก็กีฬาทุกชนิดนะครับก็มีกรรมการในสนามคนเดียวที่ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องฟังเสียงนกหวีดแล้วก็ เคารพการตัดสินของกรรมการถ้าหากว่า ทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่เคารพ เสียงนกหวีดหรือการตัดสินของกรรมการแล้วนะครับ แพ้แล้วก็ยังไม่ยอมแพ้มันก็จะมีความโอละเวงเกิดขึ้นนั่นคือผลที่ว่าทำไมก่อนที่จะลงสนามนะครับทั้งสองฝ่ายก็ต้องยอมรับว่าในสนามมีกรรมการคนเดียวที่จะ ฟังนะครับคำตัดสินนะครับนั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมก่อนที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับก็จะต้อง มีความศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวแล้วก็ต้องยืนยันความศรัทธาด้วยการกล่าวคำปฏิญาณว่าอัชฮะดุลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ซึ่งมีความหมายว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ ด้วยคำปฏิญาณอันนี้นะครับก็คือการทำสัญญาใหญ่กับพระผู้เป็นเจ้าว่านับแต่นี้ต่อไปเขาจะไม่เคารพสักการะกราบไหว้บูชาจะไม่วิงวอนบนบานอธิษฐานต่อสิ่งอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวแล้วก็จะเชื่อฟังพระองค์ตามที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมานะครับนี่คือสิ่งที่ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับจะต้องทำกับพระองค์ซะก่อนเป็นสัญญาใหญ่ที่ทำให้เกิดสัญญาการแต่งงานได้สัญญาการแต่งงานซึ่งเป็นสัญญารองจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากว่าทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยนะครับไม่ได้ทำสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะฉะนั้นสัญญาการแต่งงานจึงอยู่ภายใต้สัญญาใหญ่แล้วก็หลังจากการแต่งงานไปแล้ว หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับผิดสัญญาที่ทำไว้กับพระเจ้านะครับไปเคารพสักการะกับไหว้บูชาพระเจ้าอื่นหรือว่าปฏิบัติศาสนาอื่นนะครับสัญญาที่ทำไว้กับพระเจ้าก็ถือว่าเป็นอันโมฆะและเนื่องจากสัญญาที่ทำไว้กับพระเจ้าเป็นสัญญาใหญ่เมื่อมันโมฆะแล้วสัญญารองคือสัญญาการแต่งงานนะครับก็เป็นอันโมฆะด้วยนั่นหมายความว่าหลังจากการแต่งงานหากสามีภรรยาฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะครับผิดสัญญาจนกระทั่งตกศาสนาหรือพ้นจากความเป็นมุสลิมไป ความเป็นสามีภรรยาก็ ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดยุติโดยที่ไม่ต้องมีการหย่า นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้หากจะอยู่ร่วมกันต่อไปก็ถือว่าเป็นการผิดประเวณีแล้วก็มันยังมีผลอีกนะครับว่าลูกที่คลอดออกมาหลังจากการตกศาสนาแล้วเนี่ยก็เป็นลูกนอกสมรสที่ไม่มีสิทธิ์รับมรดกจากพ่อและยังมีสิทธิ์รับมรดกจากแม่นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าในอิสลามนะครับ จะผูก กิจกรรมทุกอย่างในชีวิตเอาไว้กับความศรัทธาในพระผู้เป็นเจ้าดังนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์กับมุสลิมก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ให้ดีเพราะอิสลามถือว่าครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับถ้าหากว่า ทั้งสองฝ่าย ต่างคนต่างอยู่ครับต่างใช้กติกาของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อถึงลูกนะก็คือว่า ถ้าหากว่าฝ่ายหนึ่งนะครับเช่น สามีเป็นมุสลิมนะครับแล้วก็ไม่กินหมูแต่ว่าภรรยายังกินหมูอยู่นะครับ แล้วก็บอกทั้งสามีทั้งภรรยาต่างบอกว่าอะไรก็ได้ลูกแล้วจะปฏิบัติยังไงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ไม่สามารถจะส่งทอดวัฒนธรรมหรือหลักศรัทธาต่อลูกได้และลูกเองเนี่ยครับก็จะไม่มี จุดยืนในชีวิตที่ มั่นคงนะครับพอมีกระแสสังคมอื่นๆเข้ามาเนี่ยเส้นกระแสดาราตะวันตกดาราเกาหลีเข้ามาเด็กก็จะไป เกาะหรือว่าเข้าไปพึ่งพาอาศัยกระแสเหล่านี้แล้วก็ทำให้เด็กเตลิดเปิดเปิงออกไปอันนี้เป็นสิ่งที่อิสลามเนี่ยนะครับระวังเอาไว้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์มีชีวิตครอบครัว กับมุสลิมนะครับก็ต้องยอมรับกฎกติกาของอิสลามเสียก่อนแล้วก็ความจริงแล้วกฎกติกาของอิสลามนะครับก็เป็นกฎกติกาที่ สืบทอดต่อกันมานะครับซึ่ง มีระยะเวลายาวนานและจริงๆแล้วนะครับมันก็เป็นกติกาที่ ทุกศาสนาเนี่ยนะครับสามารถที่จะยอมรับได้นะครับการมีศรัทธาในพระเจ้าไม่ได้ทำให้ ใครขาดทุนแต่ประการใดนะครับแต่ว่าการที่ ไม่มีศรัทธาในพระเจ้าต่างหากที่ทำให้คนผู้นั้นขาดทุนนะครับเพราะว่าในการแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวนะครับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติศาสนกิจอย่างหนึ่งเป็นการแสดงความเคารพสักการะพระผู้เป็นเจ้าเป็นการเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้าก็ได้ผลบุญการอยู่กันฉันสามีภรรยาความรับผิดชอบกันระหว่างสามีภรรยานะครับซึ่งเป็นสิทธิและหน้าที่ที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ก็ถือเป็นการแสดงความเคารพสักการะพระผู้เป็นเจ้าก็เป็นการได้ ผลบุญนะครับเพราะฉะนั้น การมีครอบครัวและอยู่ในกติกาของศาสนาเนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบแล้วก็ที่สำคัญก็คือในอิสลามถือว่าชีวิตไม่ได้จบลงตรงความตายนะครับความตายเป็นแค่เพียงประตูที่เปิดให้วิญญาณซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงก้าวผ่านออกไปนะครับสามีภรรยาที่อยู่กันด้วยความศรัทธานะครับหลังจาก จากโลกนี้ไปแล้วนะครับทั้งสองฝ่าย ก็จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในสวรรค์ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้นะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมใครจะรักกันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเมื่อจะแต่งงานกันเป็นครอบครัวแล้วรักนั้นจำเป็นที่จะต้อง มีศาสนานะครับเรื่องรักไม่มีพรมแดนนะครับก็เป็นความจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อิสลามเนี่ยสนับสนุนให้แต่งงานกับคนที่อยู่ไกลออกไปจากสายเลือดของตัวเองถ้าหากว่าจะแต่งงานกับคนต่างเผ่าต่างพันธุ์ได้ก็ถือว่าเป็นการดีเพราะว่ามันจะเป็นการทำลายความรู้สึก ทะนงในเชื้อชาติของตัวเองหรือทะนงในเผ่าพันธุ์หรือชนชั้นวรรณะของตัวเองเพราะฉะนั้นอิสลามจึงส่งเสริมนะครับให้แต่งงานกับคนที่อยู่ ไกลออกไปนะครับแล้วก็ลูกที่เกิดขึ้นจากการแต่งงานข้ามเผ่าพันธุ์นะครับก็จะมีคุณสมบัติที่ ดีเด่นนะครับแล้วก็ทำให้ ความ ถือชาติ แล้วก็ ถือเผ่าชังพันธุ์นะครับมันก็มาลายสูญหายไป นะครับ นี่เป็นสิ่งที่อิสลามได้วางกฎระเบียบเอาไว้สำหรับการ จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับโดยที่ ถือว่ารักไม่มีพรมแดนแต่ว่ารักต้องมีศาสนา